สวัสดีครับ วันนี้มา พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู เวฟร้อยสิบไอนะครับสี่วาล์วลูกห้าสิบเก้านะครับคันแรกของพนมนะครับ
เขาพนม
เขาพนมนะครับ ไม่ใช่ จังหวัดนะครับเป็นอำเภอนะครับอำเภอพนมนะครับจังหวัดกระบี่นะครับ
ก็อาจจะเป็นคันแรกของกระบี่ด้วย
หรืออาจจะเป็นคันแรกของกระบี่นะครับ อ่าเป็นรถช่างนะครับแล้วก็ช่างคนนี้นะครับเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะครับ ก็มีผู้ติดตามเยอะอยู่นะครับแล้วก็เป็น อ่าพี่น้องเป็นทีมงานกันนะครับทีมงานเดียวกับผมนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูฝานะครับฝาสีวาล์วนะครับ นี่ครับ ฝาร้อยสิบไอนะครับสีวาล์วนะครับ
ลองทำให้เขาสงสัยก่อนทำให้เขาสงสัยพูดให้เขาสงสัยว่าใครว่าใครใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูช่างนะครับแล้วให้ช่างแนะนำตัวนะครับอ่าโอเคครับไปกันเลยครับ โอเคครับช่างอารมณ์ดีนะครับติดตลกด้วยนะครับอ่าช่างแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับช่างจอยพระรามสองนะครับสายหน้าติดหน้ามือน้อยหน่อย <laughs> อ่ะครับมีอะไรถามถามได้เลยครับ
<laughs> อ่าครับเดี๋ยว
อ่ะ
ฝา
เอาฝาฝาอยู่นี่เหรอช่างช่างเอาไว้นี่
ลูก อ่า อ่าฝาก่อนนะครับช่างเป็นคนอารมณ์ดีนะครับเฮฮาด้วยนะครับ
อ่ะ ครับอารมณ์ดีแต่ไม่กินท่อมนะ
อารมณ์ดีไม่กินนมนะครับโอ้โห
อ่ะ กัญชากัญชาก็ไม่สูบนะ
กัญชาก็ไม่สูบนะครับ
ครับอ่ะ อย่างแรกถามมาก่อนเลยเอาอะไรถามมา
อ่าเดี๋ยวขอฝาก่อนอ่าฝาก่อนนะครับ
อ่ะเอาเลยครับ
ว่า จะถามช่างว่าระหว่างสองวาล์วเนี่ยครับสองวาล์วสี่วาล์วเนี่ย อันไหนดีกว่ามัน ท้ายลึกกว่าไหมแล้วมันมันดียังไงสี่วาล์ว
อ่าเอางี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะอธิบายถึงสองวาล์วก่อนสองวาล์วเนี่ยมันจะเสียเปรียบเรื่องอ่าพละกำลังแล้วก็กำลังอัดนะครับในรอบที่มันสูงๆเนี่ยสี่วาล์วเนี่ยมันจะมันจะได้เปรียบมากกว่าเพราะว่าสองวาล์วเนี่ยกำลังอัดเนี่ยมันจะทำได้น้อยกว่านะครับแล้วก็การคายกำลังอัดทิ้งเนี่ยแล้วก็ระบายไอเสียทิ้งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสียเปรียบทางเรื่องของสี่วาล์วแล้วก็กลับกันครับสี่วาล์วเนี่ยมันจะได้เปรียบเรื่องของพละกำลังแต่ว่าสิ่งที่จะเสียเปรียบไปเนี่ยก็คือพละกำลังในรอบในรอบต้นๆเนี่ยในช่วงรอบประมาณสักสามพัน สี่พันรอบ ห้าพันรอบเนี่ยมันจะ เสียเปรียบพวกสองวาล์วแต่ถ้าในรอบกลับกันนะครับรอบกลับกันก็คือในรอบสูงๆเนี่ยรอบแปดพัน เก้าพันหรือว่าหมื่นรอบขึ้นไปนะครับ มันจะได้เปรียบก็คือ พละกำลังเนี่ยสี่วาล์วเนี่ยในรอบที่รอบสูงๆเนี่ยมันจะรีดกำลังออกมาได้เยอะกว่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันอยู่ที่เราเลือกใช้แคมด้วยแล้วก็ เรื่องของกำลังอัดเนี่ย นะครับกำลังอัดเนี่ยฝาเนี่ยผมทำอยู่กำลังอัดก็สตาร์ทครั้งแรก สามร้อยนะครับสามร้อยแล้วลองไปวิ่งดูถ้าถามว่าวิ่งได้ไหมวิ่งได้ครับแต่ว่ากำลังอัดมันค่อนข้างที่เยอะเกินไปเพราะว่าข้อเหวี่ยงของผมเนี่ยมันจะเป็นข้อเหวี่ยงชักเดิมเอ่อมันจะสู้กับแรงต้านนะครับแรงต้านที่มันกำลังอัดเยอะๆเนี่ยในฝาเนี่ยมันจะสู้ได้ไม่ค่อยดีนะฮะก็เลยลดกำลังอัดมาล่าสุดเนี่ยผมทำอยู่ก็ มาใช้แคมตัวนี้นะใช้แคมตัวที่เป็นห้าเก้าชักห้านะครับผมก็เอาแคมตัวห้าเก้าชักห้าเนี่ยมาใส่ก็คือยก หกจุดห้า มิลนะครับก็ กำลังอัดอยู่ที่สองร้อยนิดๆนะครับสองร้อยนิดๆก็ลองไปวิ่งดูก็ใช้ได้ครับใช้ได้แล้วก็แช่ยาวๆลากยาวๆก็ได้แต่ว่าอันนี้สาเหตุที่ผมรื้อนะครับมันมีสาเหตุอยู่ พอดีว่าปลอกตัวเนี้ยผมใช้ตั้งแต่เป็นห้าเก้าสองวาล์วนะครับเป็นห้าเก้าสองวาล์วทีนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องปลอกเนี่ยมันเริ่มเริ่มที่จะกว้างเกินไปหรือพูดง่ายๆว่าปลอกมันหลวมนะครับก็เลยเดี๋ยวจะเอาไปตีปลอกใหม่ก่อนแล้วก็เรื่องของคลัตช์นะครับเรื่องของคลัตช์คลัตช์ก็คืออ่าชุดคลัตช์ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวที่ผมใส่เนี่ยสปริงแต่งหกตัวนะครับ จากที่สองวาล์วเนี่ยกำลังเครื่องเนี่ยเอาอยู่นะครับพอมาเปลี่ยนเป็นสี่วาล์วเนี่ยแรงม้าหรือแรงม้าแรง torque เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาเยอะนะฮะก็คือสปริงแต่งหกตัวเริ่มไม่อยู่แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะต้องเอาถอดคลัตช์เนี่ยเอาไปทำเป็นคลัตช์ห้าแผ่นก่อนนะแล้วก็ค่อยมาว่ากันทีหลังก็รอดู step ต่อไปอ่าพูดถึงเรื่องเรือนลิ้นเร่งนะครับลืมบอกเรือนลิ้นเร่งเนี่ยในฝาสี่วาล์วเนี่ยเรือนลิ้นเร่งเนี่ยจากปกติเนี่ยผมใช้อยู่ สามสิบถึงสามสิบสอง นะครับ สามสิบถึงสามสิบสอง พอเปลี่ยนมาใช้เป็นฝาสี่วาล์วเนี่ยมันต้องเพิ่มเป็นอย่างน้อยเนี่ยสามสิบสี่ถึงสามสิบหกเลยนะครับถึงจะ รับเอาอากาศเข้าได้ทันแล้วก็คอท่อนะฮะจากเดิมที่ยี่สิบแปดหรือสามสิบก็พอไหวจากที่ทำสี่วาล์วเนี่ยมันก็ต้องคลายออกเยอะกว่าเดิมนะครับมันก็ต้องเป็นคอท่อสามสิบสองขึ้นไปนะครับถึงจะโอเคนะครับหรือไม่ก็สามสิบแล้วก็ไล่ออกมาเป็นสามสิบสองก็ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากในรายละเอียดฝาก็มีเท่านี้อันนี้เป็นฝาเดิมๆเลยนะครับก็ไม่ได้แย้ง pot เพิ่มไม่อะไรฝาเดิมๆเลยแล้วก็ไม่ได้ทำเบ้าฝาเพิ่มด้วยเบ้าฝาเดิมๆอันนี้มีรอยวาล์วชนนิดหน่อยเพราะว่าผมมีการบิดแคมไล่หานะครับวาล์วมันก็เลยแตะๆกันนิดหน่อยจากที่ว่าแคมที่ติดมากับฝาเนี่ยไม่ไม่ชนนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นแคมที่ยก หกจุดห้า มาแล้วก็บิดแคม นะครับมันก็เลยเกิดอาการชนนิดหน่อยนะครับก็ไม่มีอะไรครับในฝานี้ก็อธิบายไว้เท่านี้แล้วกันนะฮะก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมจะ ช่างตู่มาถ่ายทีก็ได้หรือว่าติดตามในช่องผมเดี๋ยวผมก็อัพลงให้ดูนะครับ
อ่าครับแล้วก็ยี่ห้อนะครับยี่ห้อ
อ่าอันนี้ได้รับการสนับสนุนนะครับฝานี้รับ สนับสนุนราคาพิเศษนะครับจากไฮสปีดนะครับราคาพิเศษตัวนี้แต่ก็ไม่ขอเปิดเผยแล้วกันว่า ได้มาราคาเท่าไหร่นะครับไม่ขอเปิดเผยแล้วกันนะครับ
อ่าครับแล้ว อ่าตอนนี้อะครับฝาสีวาล์วเนี่ยครับมันจะมีของก๊อปเยอะมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ช่างอธิบายนะครับ
ครับ
ว่าของก๊อปกับของแท้ที่เป็นต้นฉบับเนี่ยครับ อันไหนมันจะดีกว่า คือราคาเนี่ยครับต่างกันแน่นอนนะครับ แล้วก็ต่างกันเยอะมากด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ช่างพูดถึงของก๊อปหน่อยครับ
อ่าใช่
ของแท้เราอธิบายไปแล้วนะครับ
อืมถ้าของของก๊อปผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะว่าผมอันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆเพราะผมไม่เคยไปซื้อของก๊อปมาใช้นะครับอันนี้ก็คือเป็นฝาแท้ให้สปีดเลยส่วนเรื่องของก๊อปเนี่ยผมรู้สึกว่าทางทางผู้ใหญ่เนี่ยเขาเขาจะพูดเข้าหูมาบ้างนะครับก็คือมันจะมีปัญหาเรื่องของวาล์วมันจะรั่วบ่อยแล้วก็บ่าวาล์วจะไม่ค่อยแข็งนะครับผมก็บอกได้เท่านั้นนะครับแต่เรื่องอื่นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะผมก็ไม่ไม่เคยเอามาใช้นะฝาเทียมนะครับสำหรับฝานี้
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเนื้อเหล็กอลูมิเนียมอะไรก็บ่าวาล์วแข็งแน่นอนครับตัวนี้พิเศษแน่นอนนะครับ
อ๋อเดี๋ยวผมดูฝาเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูให้ดูลูกสูบก่อนนะครับ
อ่ะให้ดูลูกสูบนะครับ
อ่า
เอ้ยอันนี้ลูกสูบช่างนะอันนี้ลูกสูบช่างดูไม่ได้
อ๋อครับครับไม่ไม่ผมบอกลูกสูบนี้นะครับไม่ใช่ลูกสูบช่างนะครับ
<laughs> ดูดูลูกสูบนี่ อ๋ออ๋อ ลูกสูบนี้นะเอาเอาเลยเอา
อ่า
ดู
อ่า ลูกสูบเป็นของยี่ห้อ
อ่าไมตอนนะครับอันนี้เขาไม่ได้สนับเขาไม่ได้สนับสนุนผมนะแล้วก็ไม่ได้สนับสนุนอ่าช่างตู่แต่ว่าก็ให้ดูยี่ห้อไปไมตอนหรือถ้าเห็นแล้วอยากสนับสนุนก็ติดต่อมาได้เลยครับนะแล้วก็ลูกสูบลูกนี้นะครับผมได้มาแบบฟรีเลยไม่เสียเงินสักบาทนะครับพร้อมปาดหัวลูกวาล์วนะครับจากโรงกลึงนะครับโรงกลึงช่างชายเขาพนมอันนี้ก็โฆษณาเขาเลยเพราะเขาสนับสนุนนะครับลูกสูบผมนะครับลูกสูบอันนี้ถ้าคิดราคาหน้าร้านเยอะก็อยู่
ไมตอนนะครับ
พันหนึ่งพันต้นๆนะครับพันพันร้อยพันสองอยู่ประมาณนั้นนะฮะอันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนมาเลยนะครับจากโรงกลึงช่างชายย้ำอีกทีโรงกลึงช่างชายครับ
ลงกลึงช่างชายเขาพนมนะครับ
อ่า อ่าใช่ครับ
อ่าครับ
ถูกต้อง
ส่วนสปอนเซอร์ไมตอนถ้าอยากเข้านะครับ ติดต่อช่างหรือติดต่อผมได้เลยนะครับ
ได้เลยนะครับได้เลยยินดีนะครับรับตลอดเลยอ้าแขนรับแบบกว้างๆเลยครับ
หรือใครอยากสปอนเซอร์น้ำมันเครื่องยางรถอะไร
อ่าได้ครับ
อ่า พวกชุดสีอะไรคือได้หมดนะครับ
อ่าได้หมดครับได้หมดเลย
รับสปอนเซอร์นะครับ
ใช่ใช่น้ำมันเครื่องด้วย
เพราะว่า พวกเราอะครับจะจะได้ใช้ในเป็นการทุนวิจัยรถนะครับ เพื่อจะให้มันทำดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
อ่า ใช่ถูกต้องนะครับ
อ่า เดี๋ยวมาดูที่ตัวรถนะครับ มาไล่ที่ตัวรถเดี๋ยวว่ามีอะไรบ้างนะครับ
อ่ะครับ ที่ตัวรถ
นี่ครับ คันนี้
อ่าไล่ดูได้เลยครับ
ก็ ชุดสีนะครับ เป็นยังเป็น
เดิมๆครับ
ชุดสีเดิมนะครับชุดสีเดิมติดรถนะครับ
เดิมติดรถ
อ่า เป็นเจน เจนไหนอะช่าง เจนสี่
ตัว เอส สี่ ครับตัวนี้ตัว เอสสี่
อ่าเจนสี่นะครับ เอส สี่ เนี่ยครับ ดูเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแกลลอนออก
อ่ะ แล้วก็ชุดหน้านะครับ ชุดหน้าเป็นปั๊ม
ด้านหลัง
ปั๊มเดิมนะครับปั๊มเดิม
ปั๊มเดิมลอกสีครับ
จานเดิมลอกสีนะครับ แล้วก็มีดุมย่อนะครับ
ดุมย่อครับ
ดุมย่อนี่ของอะไรช่าง
อ่าดุมย่อนี่ไม่มียี่ห้อครับตอนนั้นผมซื้อไม่มียี่ห้อ
ไม่มียี่ห้อนะครับ
ของธรรมดาเลยครับ
น้อง ครับ อ่า กระบอกโช้คเดิมๆนะครับไม่ได้กลึงไล่เบานะครับ
เดิมๆเลย ครับเดิมๆเลย
เดิมๆ แล้วก็เป็นขอบทองนะครับล้อทอง
ขอบทองอันนี้รู้สึกว่าจะหลายปีครับเจ็ดปีหกปีเจ็ดปีน่าจะได้แล้วครับ
อ่า อ่าขอบอายุหกเจ็ดปีแล้วนะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับ
ครับก็มีคดนิดหน่อยตามอายุ
อ่าครับ ข้างหลังก็เป็นขอบทองเหมือนกันเป็น
ยี่ห้อเดล
ดุมย่อนะครับ ยี่ห้ออะไรช่าง
เดลครับเดล
ยี่ห้อเดลนะครับ อ่า ไม่มีเบรกหลังนะครับตัวนี้จะเป็นดุมสนามนะครับ
ไม่มี
ดุมแข่งนะครับ แล้วที่ผมแปลกใจมากนะครับ สเตอร์ครับ ดูสเตอร์
สเตอร์เหรอ
อ่ะ
สเตอร์ยี่สิบบวกสี่ครับ
สเตอร์ยี่สิบบวกสี่
เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบสี่
ครับยี่สิบสี่
โอ้ยช่างก็ เนี่ยครับ สเตอร์ยี่สิบสี่ฟันนะครับ อ่า สวิง
สวิงอาร์มเดิมครับแต่ง
สวิงอาร์มเดิมนะครับ
แต่งตุกติกนิดหน่อย
ตุกติกนิดหน่อย
ก็ลองดูครับที่หูโช้คก็ตุกติกตรงนั้นแหละหูโช้คนิดเดียว
เนี่ยครับ ตุกติกนิดหน่อยนะครับ
ตุกติกนิดหน่อย
คือย้ายใช่ป่ะช่าง
ย้ายครับเพราะว่าถ้าไม่ย้ายอ่ะมันจะสูงครับสูงแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บอันเนี้ยผมเก็บอาการรถด้วยนะเพราะว่าเก็บอาการรถก็คือเวลาขับไปความเร็วประมาณร้อยสี่ร้อยห้าหน้าไมล์นะไม่ใช่ จี พี เอส รถมันจะเริ่มมีอาการร่อนครับแต่ว่าพอย้ายโช้คมาหลังนิดนึงเนี่ยมันจะช่วยได้สักนิดนึงก็ไม่ร่อนนะครับไม่ร่อนแต่ว่ามันจะร่อนในความเร็วที่มันสูงขึ้นกว่าเดิมสักนิดนึง
อืมครับ อ่า ได้ความรู้อีกแล้วนะครับ
ครับ
อ่า แล้วรถเดิมๆนะครับ จะใส่สเตอร์แบบนี้ใส่ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ครับกำลังเครื่องไม่ถึง
เข้าเกียร์หนึ่งกรุงเทพนะครับ เกียร์สองนี่เข้าอีกทีปัตตานีนะครับ
ประมาณนั้นแหละ
ขี่สองเกียร์นะครับ แล้วสเตอร์หน้ากี่วันนะช่าง
ก็สิบสี่ฟันครับพอเปลี่ยนเป็นฝาสี่วาล์วต้องขึ้นข้างหน้าประมาณเป็นสิบห้าหรือไม่ก็ต้องลดข้างหลังลงสักสองฟันครับ
อ๋อ เมื่อก่อนคือมันใหญ่กว่านี้
เอ่อมัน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 เท่านี้แหละครับแต่พอเป็นสี่วาล์วปุ๊บเนี่ยมันต้องเพิ่มครับต้องเพิ่มต้องเพิ่มข้างหน้าหรือไม่ก็ต้องลดข้างหลังลง
อ๋อ อ๋อครับส่วนช่วงชักเป็นช่วงชักเดิม
ครับ เดิมเลยครับเดิมร้อยยี่สิบห้านะเดี๋ยว
อ้าว นี่มันร้อยสิบเดิม เดิมร้อยยี่ห้านะครับ ช่างบอกว่าเดิมๆนะครับ แต่เป็นเดิมของร้อยยี่ห้านะครับ
ก็พูดง่ายๆว่าข้อร้อยยี่สิบห้าแหละ
เอาข้อคือง่ายๆนะครับ เอาข้อร้อยยี่ห้ามาใส่นะครับ
ใช่
อ๋อ แล้วระบบไฟนะครับ ระบบไฟคอย
ก็ ก็คอย
คอยยังเป็นคอยเดิม
คอยเดิมปั๊มเดิมเหมือนครับแต่ว่า regulate แยกก็อยู่ใต้เบาะ
คอยเดิมปั๊มเดิมและกุเลตแยกนะครับอ่ะดูนะครับ
ครับใต้เบาะ แล้วก็ กล่องเดิม remap ก็กล่องมันเดิมๆเนี่ยจะเป็นรหัสหกสี่สองแต่ว่าช่างที่สุราษฎร์เขายืมเขายืมกล่องของผมเนี่ยไปใส่รถแข่งนะก็อันนี้ก็ผมสลับกล่องเข้ามาก็เป็นกล่องเดิมๆไม่เคย remap แต่ว่ากล่องเดิมของคันนี้มันเป็นกล่อง remap มา
อ่ากล่องเดิมนะครับ เป็นกล่อง remap นะครับ และอีกอย่างหนึ่งช่างเขารับ remap ด้วยนะครับ รับแก้งานนะครับ กล่องรับอะไรพวกนี้คือรับทุกอย่างนะครับ
ครับ ครับ
เนี่ยดู regulate แยกนะครับ
ตัวนี้ก็ตั้งไว้สามบาร์ครับปกติเลยสามบาร์
สามบาร์
ครับ
แล้วถามช่างหน่อย ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยครับ จะมาทำใส่แบบเนี้ย ราคาประมาณเท่าไหร่ คือลูกค้าเอามาแต่ตังค์ไม่มีของอะไรมาเลย
ทำทำอะไรบ้างนะคือ
อ่าใส่
regulate ใช่ไหม
ใช่ใส่ regulate แยกแบบนี้ครับ
regulate อ่ะถ้าผมขายหน้าร้านก็อยู่ห้าร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ค่าติดตั้งก็สองร้อยก็เจ็ดร้อยไม่เกินแปดร้อยบาทนะครับทั้งหมดนะครับ
โอเคครับ ราคารับได้นะครับถือว่าไม่แพงนะครับ
ครับ ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะไม่ถึงแล้วมั้ง
อ๋อ
ถ้า ถ้า ถ้าราคาหน้าร้านรู้สึกจะไม่ถึงแล้ว แต่ผมก็ไม่ได้เอามาขายนานแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่บาทนะตอนนี้ แต่รู้สึกว่าก็จะขายกันถูก
เดี๋ยว ถ้าของเดิมๆเนี่ยครับมันจะดูดขึ้นมาจากถังนะครับ แล้วก็มันจะฉีดฉีดลงมาเลยนะครับเดี๋ยวให้ช่างอธิบายเรื่อง
ใช่ใช่
regulate แยกนะครับ ว่ามันทำงานยังไง
ก็ regulate แยกอะ คือเมื่อก่อนเอาตรงๆเลยนะ ผมติด ผมติดตามกระแสนะครับ ผมติดตามแค่ตามกระแสเฉยๆ คือเมื่อก่อนเนี่ยคันนี้มันเริ่มต้นมาก็เป็น ห้าสิบสาม ชักสามกล่องเดิมมา เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยน้ำมันเนี่ยมันรู้สึกว่าน้ำมันมันจะไม่พอนะครับ ผมก็เลยติด regulate นี่แยกเข้าไป ก็ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปก็อยู่ประมาณสี่บาร์ก็ได้ไม่เกินนั้นนะครับ แล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย อ่า พอศึกษาลึกๆไปจริงๆเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยในรถมอเตอร์ไซค์นะ มันใช้ก็ประมาณสามบาร์หรือ สามจุดห้า บาร์เนี่ยมันก็พอแล้ว ผมก็เลย อ่ะ ไม่อยากถอดก็ติดแล้วก็ติดเลยก็เอาไว้เท่ๆแล้วกันนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยรถหัวฉีดอ่ะ ถ้าหัวฉีดได้นะครับ ถ้าหัวฉีดเบอร์มันได้เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องติดติด regulate แยกหรอกนะครับ เพราะว่าแรงดันเดิมๆสามบาร์มันก็เกินใช้แล้ว อันนี้ก็ผมติดเอาไว้เฉยๆ ก็ติดเอาไว้ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็คุมแรงดัน เพราะว่าสาเหตุที่ไม่ถอดออก เพราะว่าถ้าถอดออกผมต้องซื้อปั๊มใหม่ครับ ปั๊มใหม่อ่ะปั๊มแท้มันแพงครับ
อืม
สองพัน กว่านะครับ ผมก็เลยเอา ถ้างั้นก็เอาไว้เงี้ยแหละนะ ก็ใช้ regulate นี้ก็ไม่ใช่เป็นปัญหาอะไร ก็ใช้มาหลายปีครับ ก็ไม่พังไม่รั่วไม่ซึมไม่อะไรครับ เปลี่ยนแต่สายอย่างเดียวนะครับ เพราะสายมันใช้ อี แปดห้า มาครับ ก็มีเท่านั้นนะครับ
โอเคครับเนี่ยสรุปโดยรวมก็มีเท่านี้นะครับอ่ะ
ครับ
เสร็จเดี๋ยวรอบหน้านะครับ ติดเครื่องผมจะมาอีกนะครับ แล้วจะให้ดูนะครับว่าวิ่งประมาณเท่าไหร่นะครับ วิ่งกี่ จี นะครับ ในสี่วาล์วลูกห้าสิบเก้า
อ่า
ชักเดิมร้อยยี่ห้า
อ่าครับ
ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าเดิมร้อยยี่ห้าร้อยสิบเนี่ยสรุปมันเดิมไหมนะครับ แต่ผมว่าน่าจะไม่เดิมนะครับ
ก็ชักเดิม ชักเดิม ร้อยยี่สิบห้า ก็เท่ากับ
อ่า
อ่า ให้ ให้ความรู้อีกแล้วนะ ก็มันจะแตกต่างกันกับ ชักเดิมของ ร้อยสิบ ไอ อ่ะ ประมาณ สองจุดสาม มิลที่รวมแล้วนะ ก็มากกว่าชักเดิมของ ร้อยสิบ ไอ ก็ สองจุดสาม มิลเท่านั้นนะ เท่ากับเป็นชักสองอะครับ พูดง่ายๆ
อ่าเท่ากับ
แต่ไม่ถึงสาม
เท่ากับเป็นชักสองนะครับประมาณสองจุดห้าไม่ถึงสาม
ครับ ครับ ใช่
อ่า โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ช่างฝาก Facebook กับช่อง YouTube หน่อยนะครับอ่าช่าง
ก็ Facebook นะครับ ก็เพจมีทั้งเพจแล้วก็ Facebook ส่วนตัวเพจก็ช่างจ้อยพระรามสองนะครับ ตรงตัวเลยพิมพ์ภาษาไทยแล้วก็เลขสอง ช่างจ้อยพระรามสองนะครับ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวก็ช่างจ้อยพระรามสอง แล้วก็เว้นวรรคโสพลบุญอยู่นะครับ แล้วก็ช่อง
โอเค
YouTube ก็ช่างจ้อยพระรามสอง เดี๋ยวผมจะแคปแล้วก็ส่งไปให้ช่างตัดต่อลงก็ได้
อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับ
ครับ
แล้วเจอกันคลิปหน้าตอนวิ่งนะครับ โอเคสวัสดีครับ
ครับ
ฝาก
ได้ครับ
กดติดตามช่างและฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดรอบหน้านะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราเจอกันแน่ครับ
ครับ
ผมว่าน่าจะมีประมาณร้อยห้าร้อยหก จี นะครับ คือแบบขี่แบบสบายๆนะครับ
โอ้อย่าบอกเยอะเลย เดี๋ยวเด็กมันดราม่ากันอีก
อ๋อ เดี๋ยวเด็กดราม่านะครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบอกว่าห้าสามสวนอีกนะ
อ่า เดี๋ยวผมแซวผมแซวเล่นนะครับ อ่า เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ ว่าวิ่งเป็นยังไงแล้วใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ใช้งานจริงได้ไหมนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ